หมู่ พูนไปขุดมันอยู่โดนผุนโน่นหัวนอนบ้านผุนโน่นมันเก่าผุน
ครับครับ
ขุดมันก็ได้มาเต็มหาบเฒ่าต้านั่นผัด จูดสุมให้อยู่ทั้งเทิงมันหัวสุกหัวดิบก็กินมานำหาบมานำ
ครับ
ทั้งกินทั้งหาบมันนั่น
ครับ
เออ บัดนี้มาหอดเฮือน ก็ว่าไปเอิ่นยาย สีนั่น
ครับ
ไปกินมันน้ำยายยายหามาหลายโพด
ครับ
ยายสีเปิดเลยว่าไม่ไง ซื้อเลขละบ่ โอ้ยนางเฮาว่าเฮาสิบ่ซื้องวดนี้เฮาเป็นหนี้เพิ่นหลาย เฮาสิอดเอาก่อนงวดนี้เฮาเสียหลายโพดงวดแล้วมาเฮาบ่มีเงิน
อืม ครับ ครับครับ
ไผสิพาไปซื้อตัวละ20 บาท30 บาทก็เอาเป็นหยังฝันดีเอาเหลือให้เพิ่นว่าจังซี่
อืม ครับครับ
ยายสีก็เลยพาคุณยายไปซื้อ เลขสองขุม เพิ่นพายายซื้อนั่น 73กับ56เป็นเลขสองขุมยายสีพาไปซื้อ
อ๋อ ครับ
คืนนี้
อ๋ออ๋อ73กับ56
เออ
ก็คือฝันเห็นยายศรีนำเนาะ
ก็ฝันเห็นยายสีนั่นล่ะยายสีล่ะพาชวนยายไปซื้อเลขนั่น
ครับครับ
เออยายสีเป็นคนว่าเลขให้ยายพาชวนยายไปซื้อ ก็ว่าได้ไปซื้อน้ำกัน
อื
เออ
ม
ว่าสองขุมได้ไหมยายยายสีวางคือโอ้ยนางเฮาบ่อยากเป็นหนี้หลาย
ครับครับ
เฮาบ่เอาตัวหลายดอกยายว่า
ครับ
ยายก็สิเอาตัวละ10 บาทยายวางสิก็สิเอา20 บาทให้แม่ยายเอาตัวละ10เด้อยายสีว่าจังซี่
อ๋อ
เลขสองขุมคือคนยายซื้อน้ำเพิ่นนั่น
อ๋อ ครับครับ
เพิ่นบอกนั่น73แล้วก็56 สองขุมเท่านี้อันเพิ่นยาย้สีผ้าซื้อนั่น
ครับ โอ ครับซื้อคนละ 10ยายซื้อ10
คือนี่
บาท
ยายซื้อ10 บาทยายซื้อ 20เออ้
โอ ครับครับ
คือแล้วจนเขาใหายวิ่งหน่อยวิ่งหยังก็เดี๋ยวเอามาเบิ่งกันสิ
ในความฝันน่ะ
ในผันน่ะ
ครับ
เออ
อืม
แต่จนได้เบิ่งโอ้ยยายสีโตมีเงินโตก็ซื้อโตละ20เนาะ
ครับ
ยายหนุ่มบ่มีเงินยายหนุ่มก็เอาโตละ10 บาทก็เอาเถอะว่าจังซี่
ครับครับ
7337
ครับ
ก็5665เท่านี้ก็พอแล้วละบ่มีเงินดอกตัวละ10 บาทก็เอานางว่าจังซี่
อืมครับก็คือฝันเมื่อคืนนี้เนาะคุณยายเนาะ
เออ ฝันเมื่อคืนนี่
ก็ได้ตัวเลขเลย
เลยตัวเลขเลย
ครับ
ได้จนได้ไปซื้อนั่นล่ะ
ครับ
แต่บ่ฮู้คือกันแล้วได้กินเงินผู้เฒ่าล่ะ บ่ได้ถามแต่อายุล่ะ
อืม ครับครับ แต่ก็ตัวเลขมันก็ได้แล้วเนาะคุณยายเฮาก็บ่ต้องตี
แต่ก็ว่าเพิ่นให้เลขแล้วก็
ก็เอาตัวนี้เลย
เอาตัวนี้เลยสิ
ครับแต่เลขที่คุณยายบอกต่องวดนั่นก็คือ51
51กับ
51กับ
73คือกัน แม่นบ่โอ้ 58เออ 58
58 58 ครับที่คุณยายฝันได้ต่องวดเนาะ
เออแต่เจ้าหวดตัวน่ะ
ที่ผมมาเฮ็ดคลิปครับ
เออ
แต่โค้งสุดท้ายนี่คือคุณยายได้เลขเลยก็คือ73 กับ56 56 65 73 37ครับก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะคุณยายเนาะ
เออ เออ เออ
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้าย วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 16 กันยายน 2565 นะคะ ดร.แต๋วก็ได้ฟังความฝันของยายหนุ่มช่องเขยอีสานใต้นะคะ ขอบคุณยายหนุ่มแล้วก็ขอบคุณเขยอีสานใต้มากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ ความฝันของคุณยายหนุ่มก็คือไปกับเพื่อนนะคะ ไปกับกลุ่มเพื่อนไปขุดมันโน่นไกลบ้านแล้วไกลบ้านเหมือนกัน แล้วก็ไปหาบ ได้มันมาเยอะมากเลยนะคะ เต็มหาบเลย ทั้งขุดเขาเรียกอะไรนะ เหมือนกินมันด้วย กินมันดิบด้วย แล้วก็กินด้วย แล้วก็หาบมาด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนยายศรีนะคะ ตายไปแล้วนะ ยายศรีก็มาชวนไปซื้อเลขกันนะ ยายศรีอ่ะ ยายศรีแล้วทีนี้ยายหนุ่มก็บอกว่าฉันก็ไม่ค่อยจะมีตังค์ ฉันมีหนี้สินเยอะซื้ออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ แล้วยายศรีก็บอกเฮ้ยซื้อไปหน่อยเฮ้ย10 บาท 20 บาท ปรากฏว่ายายศรีก็พาไปซื้อเลข เลขที่ซื้อก็คือเลข 73 แล้วก็เลข 56ยายบอกว่า 73 กับเลข 56 นะยายศรีก็ซื้อ 20 บาท ส่วนยายหนุ่มซื้อ 10 บาทนะคะ เพราะว่ายายหนุ่มบอกว่ายายหนุ่มไม่มีสตางค์ไง ยายหนุ่มไม่มีสตางค์ แล้วยายศรีมีสตางค์ ยายศรีก็ซื้อ 20 บาท ความฝันของยายหนุ่มเป็นแบบนี้ แปลว่าเลข 20 เนี่ยหมายถึง เฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่ 5 วันที่ 20 กันยายน 2396 ส่วน วันสวรรคตนะ 23 ตุลาคม 2453 พระชนมายุ 57 พรรษานะคะ แล้วก็เลข 10 ก็คือเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ วันที่ 27 กรกฎาคม 2495 พระชนมายุ 71 พรรษานะคะ แล้วเลข 7337 ก็คือเลข 73 ก็คือเลข 3 ก็คือเข้าพรรษา 3 เดือนนะ เลข 7 ก็คือออกพรรษา 7 เดือน หวยงวดนี้จะหมายถึงเรื่องของการออกพรรษานะคะ ออกพรรษาก็คือ ออกพรรษานะคะ ออกพรรษาก็คือพรรษา หวยจะออกพรรษาของใคร หวยจะออกพรรษาของในหลวงรัชกาลที่ 5 กับในหลวงรัชกาลที่ 10ในหลวงรัชกาลที่ 5 กับในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ ส่วนเลข 56 56 ก็คือ 56 ก็คือวันวิสาขบูชา 56 นะคะ อ่าน 56 65 แบบนั้นนะคะ แล้วนี่แหละ 56 65 ไปแยกเลขได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ส่วนใครจะซื้อ56 ใครจะซื้อ 73 ก็ตามสะดวกเลยนะคะ เพราะว่าความฝันของยายหนุ่มก็คือเรื่องของการขุดมัน ขุดมันก็คือเหมือนแบบสามัญอะสามัญชนแบบนั้นนะ แบบสามัญชนไปขุดมัน ขุดมันก็คือเหมือนแบบว่าชาวรามันอะชาวรามันเนาะที่จังหวัดสมุทรปราการอำเภอพระประแดงอะชาวรามันเนี่ยเขาก็จะต้องไป รามันกับราศีเดี๋ยวเอารามันก่อน รามันเนี่ยเขาจะต้องนำดอกบัวหลวงเนี่ยไปในวันเข้าวันเฉลิมพระวันอะไรนะเดี๋ยววันวิสาขบูชาเขาจะต้อง นำดอกบัวเนี่ยไป เป็นประเพณีรับบัว วันวิสาขบูชาก็คือขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะของจังหวัดสมุทรปราการสมุทรปราการนะคะ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 วันวิสาขบูชาเนี่ยชาวรามันของที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยก็จะไปไหว้หลวงพ่อโตหลวงพ่อโตนะคะหลวงพ่อโตที่สมุทรปราการพระประแดงจะ ก็คือ 15 ค่ำเดือน 6ชาวละขุดมันก็คือชาวรามันนะขุดมันคือชาวรามัน ส่วนยายศรีเนี่ยยายศรีก็คือราศี ยายศรีก็คือราศีราศีกับรามันอย่างนี้นะคะยายศรีเนี่ยพอดีปีเดือนกันยายนเนี่ยเพิ่งจะเริ่มใช้ราศีกันนะคะราศีก็คือรัชกาลที่5เนี่ยเริ่มใช้ราศีมาเป็นการเรียกเขาเรียกว่าแทนเดือนนะแทนเดือนนะคะ อย่างเช่น ราศีกันอย่างนี้นะคะ ราศีกันอย่างเงี้ยเพิ่งจะใช้ปีพ.ศ. 2432 ที่หวยออก 32 คราวที่แล้วนั่นนะคะนั่นแหละเพิ่งจะเริ่มใช้นะคะ กันยายน 2432 ก็เลยจะเกี่ยวกับเรื่องของรัชกาลที่ 5 ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ พรุ่งนี้คือวันที่ 17 เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการประกาศใช้เหรียญกระสาบครั้งแรกเลยนะคะ ของประเทศไทยนะคะ วันที่ 17 กันยายน 2403 แล้วหลังจากนั้นก็จะเกี่ยวกับรัชกาลที่ 5 ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็รัชกาลที่ 5 ก็จะสถาปนาสตงนะคะ วันที่ 18 กันยายนเนี่ยค่ะ 18 กันยายน 2458 ก็ 107 ปีสตงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะโค้งสุดท้ายของยายหนุ่มนะคะยายหนุ่มฝันดีมากๆ